มาเอาฟืนเด้อ เออมันก็แดงเลย ยังน้อยล้านคน
โดยกราบทักทายสบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าเด้อลูกสาวตื่นมากะ กินกล้วยกันเลิศพี่น้องนี่ กินกล้วยก่อนเข่าพี่น้องส่วนแม่กะ ลาบปลา ลาบแล้วเนาะ กับน้องแจมเห็ดอยู่ครัวกินพี่น้องเอ้ยส่วนน้องแจ็คยังไม่ทันตื่น กับพุทธศิลป์ อ่ะโอเคตัดภาพมาตอนนี้เห็ดกินไปทีเรียบร้อยพี่น้อง เพิ่นเอาไปซิวให้ลุงลุงเอาหมักหงมาให้น้องแจมหงสุกนี่ กินกับหงน้ำพี่น้องตัวดิบก็ไว้ให้พ่อกับแม่กินเสียสุเพิ่นกินก่อนอ่าสบายดีป้าลุง เอฟ ซี มาสุขุสุคนอ่าสบายดีสบายดีน้องลอย อ่า กินก่อนอ่าขั่วตัวนี้ขั่วให้เด็กๆพี่น้องตัวดิบก็ให้ผู้ใหญ่กิน อ่า เอฟ ซี ท่านใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะผักกับเฮาก็มาเข้ามะเขือนี่ ผักปลูกเองพี่น้อง อ่ะกินก่อนก่อนไปโรงเรียนเด็กๆส่งเด็กไปโรงเรียนพี่น้อง สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีป่านอา มาสบายดีไหม
เห็นไหมสิบเสียน
สบายดีผู้รถ
เห็นไหมสิบเสียน
ผู้รถคุณผู้ รถ สบายดีแล้ว สบาย เฮ้ยแต่สบายดีแล้ว สบายดี สบายดีปะลุง
ไปส่งเด็กๆก่อนพี่น้อง แล้วก็สิไปซื้อน้ำกินต่อไอ้แกงกระเป๋าพุ่นแหละ แปดโมงไปเลย เขาเฮียนจะมองจะ
คนที่
ฮะ แปดโมงครึ่งเลยเลย
เขาแล้ว ชอบยังไม่ได้
เกือบกับป้าบอลพุ่นเลย อ่ะโอเคพี่น้องตัดภาพมาตอนนี้เราสิไปแก่เอาปุ๋ยกับโมเนาะอยู่พุ่นแหละอยู่เขตพี่น้อง เขตกสิไกลแน่นหนึ่งอันนี้ก็รถล่างสุเพิ่นมาเตรียมแก่อ้อยพี่น้อง อันนี้รถตัดแก่แก่ตัดแล้วแล้วถอกใส่รถนี้เนาะอันนี้อ้อย ตัวนี้กำลังตัดแล้วแล้วไถปลูกใหม่หรือสิพรวนดินอะไรเงี้ย อะไร อ่ารถโดยสารจนกลับเนาะ หัวเขายังเฮ็ดบ่แล้วเด้ เขาก็ลัดไปนี่ทางบ้านนา นาคำนี่โน่นนาคำนี่เด้
ออกพระสั่งนี่บ่
แม่น มันก็วนไปหันมันบ่ได้มีมันบ่ได้มีห้วยแม่นละวะ อ่าก็ได้คือกันทางเข้าพุ่นมันก็เบิ่งโพดเข้าทางยางของยางคำมันก็ได้คือกันออก บ้านมักนาวก็ตัดไปใส่บ้านโน้นนาคำมา ออกท่าขามมา ออกนาสังคือเก่า มันบ่ได้มีห้วยได้นะ เออแบบนี้เดินสายแล้วเออม้วนหนึ่งก็นั้น ดึงบักยาวไปแล้วดึงไปเป็นโค้ง ดึงยาง โค้งตอนหน้าโค้งหนึ่งเท่าไหร่ห้าพันหกพัน เอาไปดึงป้าเถอะ กว่าสิได้เงินแสนปลายบ่ง่าย แดดแดด อ่ายันไง ตอนนี้กำลังเริ่มปลูก พาพี่น้องไปเที่ยวสวนน้อยมัน อ่าเถอะนี่ คือสิมีปลาแทน เขาก็มีได้ เออแถวนี้ลัดเมื่อนี่ก็ได้ทาง ฮะ ซื้อเลย เท่านั้นได้นะโอ้บ่ อ่าลงไปกับใจน้อยเนาะอ่า ไปวันลึกๆ ทางแบบนี้ละช่องเดียวกันนะ เอาเสื่อมาปูนั่งกินเนาะ เออมา อ่า แล้วก็งัวพี่น้องว่า เป็นตัวไปที่พี่น้อง ไปเดินทางกันต่อพี่น้อง ไปตาม อ่าแนวไฟแห่งสูงแหละพี่น้องหลักไฟแห่งสูงเนาะ แตงโมครับพี่น้อง อ่ะโอเคพี่น้องฮอตแล้วตอนนี้ เขตที่หนึ่งเนาะ เอออืม พาหมูมา ปุ๋ยพี่น้อง มาเบิก ปุ๋ยใส่อ้อยเนาะ ปุ๋ย บริษัทอ้อย <laughs> ปุย โดยกราบสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สบายดีปะลงเนาะ มื้อนี้เฮามา เอาปุ๋ยน้ำหมู มาเบิกปุ๋ยใส่อ้อยเนาะ แน่นอนบ่มาพัน ตัวเทิกบ่ตัวเดียวบ่
อืมตัวเดียว
ฮะ
ตัวเดียว
บิ๊กเบิ้มเลยเนาะ ของเจ้ายังบ่ซ้ำแล้วเนาะหักพี่เนาะตัวนี้
มันสูงมันทำกันแต่ว่าเฮามันอันนั้น
มันแบบ
มันจ่อย
ตัวนี้มันได้เนื้อเนาะ
อืม
เต็มมันกินสมบูรณ์เด้ มีหญ้ามีหยังเนาะ แบบมัน เวลาเขาเจ้าตัดอ้อยเนี่ยเฮาเอาปลาคอใบมันเด้ เพิ่นให้ปลาพุ่นบ่ อ๋อ บอกว่าเอาไปแทนเขาที่ว่ายืมบ่มานี่มาเบิ่งเออเพิ่นก็ฮู้นำกันเพิ่น โอเค ถอยไปเอาพุ่นบ่เพิ่นว่า ถอยหลังไปเอาพุ่นบ่แม่นเนาะ
พอด้วย ไปเอาเลยเนาะ
มาอยากน้ำเนาะ ฮะ
ว่าเมื่อแล้วไปเอาฟ้าเลยเนาะหรือว่าแนวใด
เออ อ่า ซื้อผ้าเลย
เออไปซื้อฟ้าเลยแล้วก็มากัน มาออกไปตอกลงปุกปิกกูสิไปช่อยดอก
ซอยช้างเมื่อยเมียบ่
บ่
ซอยเมีย
มันเสียเวลาแล้วก็มื้อนี้ก็เฮ็ดช่อยมึงให้มันแล้วเลย
เราก็เบียกหลาย บ่
มีแต่มึงมาช่อยกู
มื้อน่ะ
กูบ่ได้ไปช่อยมึงจักเทื่อมึงเฮ็ดบ่เป็นแล้ว
<laughs> หวาน เออเขาดักปลานั่นเนาะสว่างคือสิหลายเนาะยามนี่ ขี้น้ำม้อยเนาะ
เออ น้ำห้วยมันอยากลงแล้วมันก็บ่ปานใดแล้ว
ดูดปลาเลยเป็นยังคันมีเงินซื้อน้ำมัน บ่ได้เอาไม่แต่นั่งเบิ่งข้างในนะปุ๋ยเหี้ยเป็นโทษนะ ฮะแนมอยู่ติ เสือกหัดกระเป๋าเนาะมีสเตกอะ อ่ะโอเคพี่น้องหลังจากเอาปุ๋ยขึ้นรถก็พักผ่อนลิ้นในห้วยนี่นี่หน่อยหนึงเนาะเบิ่ง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็สิเดินทางเมื่อแล้วตอนนี้เนาะเปลี่ยนหมู่ขับก่อน อ่ะโอเคพี่น้องขอตัวขับรถขับล่างกันเด้อ เมียเพิ่นก็มาถ่ารอหน้าบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาพี่และน้องไปก่อนแล้วไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงบ่สุขสุขคน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้อง